你想要我吗？你想我吗？คิดถึงผมไหม อ๋อแบบ ทุกคนดูถ่ายมาก็ตกใจ นายว่าตกใจ
ไม่เป็นไรนะ เป็นวันนี้ฝนตกหรือเปล่าครับ
ไม่ตก ได้เอา ได้ดูไลฟ์ตะกี้ไหม จริงเหรอ ในบรรยากาศไลฟ์คือแบบดีมากอยากมาบ่อยๆอยากมาบ่อยๆมาก
ใช่
คุณจะบอกอะไรให้
อ๋อ
คุณได้เพื่อนกลางเลยกลางนิ้วเลย
EP ล่าสุดเป็นยังไงชอบไหมครับ
สูงไป
จริงเหรอ
บุรินบอกว่าเสื้อถอดเสื้อไม่ค่อยเก่งนะ
เออ
อาเขินก็เดี๋ยวฟ้าถอดให้
牵上去หรือถอดบ้าง 牵上去牵上去
ไม่ต้องถอดผมก็เห็นอยู่แล้วไง
มอสหล่อไหม
很帅
很帅
谢谢
มองเบี้ยวมองเบี้ยว EP ล่าสุด One Day Boyfriend in YouTube in Shanghai ฝากด้วยนะครับ
เออ
แบบ
มากันดึกมากเลยเนาะ ขอบคุณที่มานะครับ วันนี้แบบ ดีใจมาก แล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าจะมีใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่ามันดึกมาก แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ แบบรอนานนิดนึงก็ขอบคุณที่มานะครับขอบคุณบอกเจ 谢谢
ครับ
ฝากแชร์ไลฟ์ในกลุ่มด้วย
อ๋อเดี๋ยว
谢谢姐姐。
ผมชอบสับสนเพราะว่าชื่อจีนผมคือหลินแช่หลินแช่
เสีย
หลินแช่ ใช่แต่ว่าขอบคุณในภาษาจีนคือ
เสียเสีย
เช่แช่ เช่แช่
เสียเสีย เสียเสีย ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าชื่อผมอ่ะหลินแช่ จริงๆแล้วอีกความหมายก็คือเกิดมาเพื่อขอบคุณทุกคนนะครับ
เออ หมายดีเนาะ
ใช่
หมายดี <laughs> เขาบอกหมอดึกแต่อ่างทุกเวลาเลย
เอามือปลาหมึกครับ
ไม่ไม่จริง ชอบให้จูบไหมชอบให้จูบไหม
ชอบสิ ชอบสิ ถามประโยคนี้กับสาววายได้ไง ไหนรางวัลน่ะไหนรางวัลน่ะ ไหนถ้วยรางวัลน่ะ
เป่าโคมาข้างบ้าน
ไหนถ้วยรางวัลน่ะ
เฮ้ยเธอนอนอยู่ไหนเธอนอนอยู่ไหน เธอนอนอยู่ไหนฮะ อ้าว
อ้าวอ้าวได้รางวัลไม่ได้เอามาด้วย เอาแล้ว
เดี๋ยวเล่นละครดีกว่าหมอเป็นโจร
เอาแล้วโจรอีกแล้วโจรอีกแล้ว
ตั้งโจทย์ให้
โจรอะไรจะหล่อขนาดนี้เนาะ
เออ
พูดได้ไหมล่ะ อะยังไงยังไง
อย่าห่างกันเกินกล้องเก็บไม่หมดค่ะ
เหรอ
อย่าห่างกันเกิน
อุ้ยอุ้ยแล้วรางวัลมาแล้ว
อุ้ยรางวัลมาแล้ว
หนักมาก
เอาไหม
อะไรไหมแก้รางวัลเร็ว
ไม่เล่นละครแล้ว
อันนั้นรางวัลส่วนตัวแล้วอันนั้นรางวัลส่วนตัวแล้ว
ชอบแซ่อ่างครับ อันนี้ รางวัลนี้นะครับ ก็ขอมอบให้กับ แฟนมอสแบงค์ทุกคนนะครับ
ใช่
This gift รางวัลคือภาษาอังกฤษว่าอะไร Award. This award we give to my fan.
แกจับรางวัลดีๆฉันจับตรงนี้แก หนักมันหนักมันหนัก
อีในไลฟ์กูเห็นอายม้วนเชียว
ตั้งโชว์ตั้งโชว์ตรงนี้
อีอย่างเงี้ยไม่อาย
แล้วอันนี้ล่ะ
นี่เหรอ อันนี้ก็ เขาไม่รับเลยอ่ะ
Say something.
ขอเปิดก่อน
ไม่มีใครฟังผมเลย 送入洞房
ของอยู่แต่ทำอะไรไม่ได้
ทำเป็นเงียบๆหน่อยเนาะ
เจ็บคอ
ให้ช่วยไหม โอ๊ยฉันตายดีกว่า ฉันยิงตายแล้ว
นี่แหละ
ขอบคุณครับ
รูปชอยรูปชอยอย่างเงี้ย
จริงๆ อันนี้
แฟนๆให้มา
แฟนๆให้มานะครับ Chinese fan give me and Moss still and return give me again.
ชอบไหม
ชอบครับ
ฉันเอง
ใครสอนมอสดูโตขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ใครล่ะ
แม่นั่นแหละ
สังคมหล่อๆมาก ร้อนกันไหมฮะรอนานไหม
ร้อนไหมครับ
รอนานไหม นิดนึงเนาะ
มีข่าวจะแจ้งให้ทุกคนทราบด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะไม่รู้มาก่อนเลย
รู้กันแค่นี้นะครับ
อ้าวไลฟ์อยู่
อะไรนะครับ อ๋อแจกการ
อ่ะพูดเดี๋ยวพูดอะไรฮะ
100 กว่าคน
ทุกคนชอบเพียงชาอะไรไหมครับ
ก็
มันมีแค่ 12 EP มันน้อยไปเนาะ
ใช่
เหมือน เราจะมี Special EP ด้วย ใช่
รอดูรอดูว่า
เราจะมี Special EP นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ จะบอกว่า เป็นการเขาเรียกว่าติด เขาเรียกว่ามีปัญหาร่วมกันอยู่ในซีนแล้วก็ต้องแก้ปัญหานั้นให้ได้ แล้วก็ ใน Special EP ก็คือ very very sexy แล้วก็สามารถดูได้ที่ไอฉีอีเท่านั้น
โอเคเนาะ เซ็กซี่แบบไหนอ่ะ
แบบนี้
พี่มันแบบนี้ เล่นแรงกันเนาะ เล่นแรงกับใจเล่นกับใจ
ใช่แล้วก็ อันนี้เป็น secret นะ
secret อีกแล้ว
secret
secret ทั้งวันเลย
เพราะว่าวีซ่ายังไม่ผ่าน คือมอสแบงค์มี fansign in หนานหนิง Everyone know เหรอ
เอาเหรอ มีฉันเองที่ไม่รู้
เออ
โอ้ นึกว่าจะเซอร์ไพรส์ซะหน่อย ทุกคนรู้หมดเลย
อ่ะนั่งจ้ะนั่ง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 
2 ตุลา
รู้แล้วว่าคนละเวลาด้วย
นั่งยิ้มก็พอแค่ยิ้มก็พอ ไปมองฝั่งนู้นแล้วมอง ครับ มองแฟนจ๋า อ๋อ เชิญซานี快乐ถ้าภาษาจีนพูดว่า
อามาก็ไม่ถามไหม อามาถามว่าที่ไม่รู้ก็คือเมื่อไหร่จะแต่งคะ มาม่าฝากถามว่าที่ไม่รู้ก็คือเมื่อไหร่จะแต่งคะ
เราเก็บตังค์ก่อน
ไม่รู้
อ๋อเราเก็บตังค์ก่อนมาม่าได้ยินยัง
ไอ้นะครับมอส
ในอนาคตอยากซื้อบ้านแถวอโศกจัง
แถวอโศกด้วยเหรอ
หกห้องนอน หกห้องนอน10ห้องน้ำ
100 ล้านละมั้ง เออ
I want go to take picture
แบ่ง
เออ
yeah
I don't know. I want to come again. I want to come again.
I don't know. Really?
You
จะเป็นลมแล้ว
Okay, go to tell พี่เฟิร์ส My boss นะ My boss.
เฮ้ย หาดใหญ่ก่อนเลย หาดใหญ่วันที่เท่าไหร่นะ
14
14
ถามเองเรา
รับรู้วันต่อวันนะทำงาน
ถามรู้ถามเองเราก็ต้องตอบกันเอง
14ครับ อุ้ยเรามี photobook ด้วยนะ เราพูดยังไม่ได้หรอ
ละ
โอ้ย เสื้อถอดไม่ออกเลยนะ
ร้อนนะถอดเถอะ
มันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่ถอดได้ น่ารักไหม
วันนี้มาในลุคเรียบร้อยนะครับ
หรอ
มาลอยเรียบร้อย
ถ้าถอดแล้วมันต้องถอดตรงนี้ด้วย
ถามแบงค์
ไม่มีใครเห็น
ไม่เดี๋ยวเขาจะไล่ออกจากซีนนี้นะ
ตุ้ยบุตุ้ย
อุ้ยอะไรอะไรหรอ แต่มันหลวกมันหลวก
อุ้ย อยากเซลฟี่กับทุกคนจังเลย พร้อมรางวัล
ไปนั่งเลยนะ
เอา แล้วมันจะเห็นตัวเองใช่ไหม
เก็บไม่หมดอ่ะ
ก็ดูสภาพหมด
อุ้ยตัวนี้เก็บไม่ตัวนี้เก็บไม่ได้นะ เออ มี แอนตั้งแต่คนเสื้อดำไม่เห็นแล้วฮะ
ไม่เป็นไรเธอ เถอะ อะไรนะ
หนึ่งสองโอ้ยแบงค์มองไม่เห็น หนึ่งสองวิดีโอแล้วกันเนาะ โอเคนะหนึ่งแบงค์หนึ่งสอง
เย้
นี่เห็นทุกคนเห็นทุกคนนี้ หนึ่งสองสามสวัสดีครับ นะจ๊ะ
เลยเราไปนานแล้วตอนเราก็ยิ้มเอา คนทางบ้านยิ้มค่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาไม่เห็นแท็กคนนี้เลย
อ้าว
มาเร็วมาเร็ว
เห็น
อ๋อ
ครบละ เมมเต็ม
จบไม่ได้พูดละ
ฮะ ไปแล้วเหรอ แบงค์ขึ้นนี่เลย
ทำไมอ่ะ
Record live ไว้15 นาที
เขาจะได้มองเห็นทุกคนไง
อ๋อ อุ้ยถุงเท้า
ดีมาก
ไปแล้วนะขอบคุณนะครับ
Love you too.
ก่อนไปก่อนจะ
ทุกคนแคปค่ะทุกคน
แหมมัน เป็น
Thank you so much for
คืนกำไรคืนกำไร
coming นะครับ Thank you so much and I hope ฮะ See you tomorrow นะ สัญญานะสัญญา เจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้มาก ๆ เลยนะครับ
อุ้ยอยากลงแบบ real time จังเลยอ่ะ
จะบอกว่าตื่นเต้นมากเลย ไม่เคยมีคนมาหาเยอะขนาดนี้มาก่อน
เอ้ย
ดีใจ
เอ้ย
ขอบคุณนะครับ
ลาทุกคนได้ไหม
อย่าร้องนะ
อุ้ยจริงป่ะ
ทำอะไรอ่ะ
มาถ่าย story กันครับมาถ่าย story กันครับ โอเคนะหนึ่งสองสาม เอาเดี๋ยว
อุ้ย แรงเนาะ บอกถึงทางบ้านที่ช่วยปั่นแท็กหน่อย
บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณที่ช่วยปั่นแท็กนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ